ตื่นตื่นโอ้ย มึงตีเป็นเบสบอลเลยเฮีย ข้าคือฉลามอุ้ยเฮียเกม อาร์ พี จี อ่ะมีข้าวให้กินด้วยหิวจังเลย งับข้าคือฉลามที่โดนมนุษย์ทำร้ายข้าเคยรักสันติมาก่อนจนถ้าข้าโดนฉมวกยิงทำให้ข้ารู้สึกเจ็บ
กูผิดอะไรเนี่ย
เว้ยเว้ย ไอ้ ไอ้ ไอ้ชี้แดกกันหมดอะ สัตว์ ไอ้นี่มันไม่ใช่ฉลามแน่นอนครับโศกโศกนาฏกรรม โศกนาฏกรรมเกมเหี้ยนี่แม่งตีความฉลามแปลกๆกดกดค้างที่ object เพื่อทำการ whip shot คืออะไรอะไรคือ whip shot ครับมึงโดนเอเลนโจแดกเลยเป็นไงวะ เอเลนโจเฮ้ย โอ้ยแม่งส่งขึ้นบกโอ้ยพวกมึงยังเต้นกันชะล่าใจวัดเลย ฉลามเหี้ยเนี่ย เฮ้ย
Look at them teeth. Oh.
โอ้โห มึงทำ
Got us some dinner coming, boys.
อุ้ย เออ
Yeah, this my daddy's iron, all right. Not the one I was looking for. How I know? Not big enough.
อ้าอ้า
Oh, looky here. For me.
โอ้โหโอ้ย
Whoa, but why, why'd you do that?
โอ้ยสัตว์
Man!
โอ้ยเหี้ยโอ้ยกัดแขน
Ever want to turn off the camera?
ไอ้เหี้ยมันจริงจังเลยวะไอ้ฉลามเนี่ยนะจริงจังโอ้ยอ๋อเราได้เล่นเป็นลูกของฉลามอ่ะเนี่ยท่านแม่ท่านแม่ของข้า ในฐานะที่ข้าเป็นฉลามการสู้โจมตีศัตรูนั้นเป็นเรื่องปกติที่ข้าควรจะทำ อ้าวมึงหลบได้ไงวะเสียเซลล์หมดอะไรอ่ะทำไมมาดูแฟนตาซีจังเลยอ่ะ ชื่ออะไรเนี่ย ไม่ใช่บ้านเราครับ อะไรอะอัพร่างกาย
What?
เฮ้ยเชี่ยอัพ skill นี่หว่านี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย เป็นฉลามยังต้องนั่งฟาร์มอีกเหรอ กด คิว อี เพื่อหลบโอ้ มันมี quest ครับเชี่ยเป็นฉลามต้องมี quest ด้วยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย มึงเอาปะล่ะมึงเอาปะล่ะฮะมึงมึงเอาไหมเล่ามึงเอาไหมเล่า จัดปะล่ะมา สัตว์เกี่ยวกูกลัวไงวะเป็นแค่จระเข้เฮีย ตามมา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 กูหิวแป๊บ โอ้ย ถอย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 เข้ามาเฮ้ยอย่าเจ้าทะเลคือกูเว้ยไอ้เฮียแต่นี่มันน้ำคลองนี่ว่ะเฮ้ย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 มามามา อาปากมาน้องรอหลบอยู่รอหลบอยู่เฮ้ยสวน เฮ้ยเฮ้ยรู้หมอรู้หมอไอ้ไอ้ไอ้เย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 ้กูพลาดกูพลาดอ้า อุ้ยอุ้ยเฮียเฮีย ทำไมวะสัตว์ฮะอุ้ยตัวใหญ่ก็ติดขี้ได้เหมือนกันดิหว่าก็ไม่เท่าไหร่หรอกถ้างั้นน่ะ อุ้ยจังหวะขี้ โอ้โห ปิวเลยครับผมอุ้ย จังหวะขี้อืมอืม แม่ตัวใหญ่จริงเลยมานี่โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ย Fuck เอ๊ะ โอ้โหมิดหลอดแล้วครับ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
จังหวะปิดเกมแม่งเลยเหี้ย เลย
For human hunters and animal predators alike.
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
Bayou for its wildness and
อะไรอะ วิวัฒนาการเหรอ เฮ้ยโอ้แปลงร่างครับฉลามแปลงร่างฉลามโปเกมอน นี่ไงกระโดดทางนี้ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยยากยากจังเลยอ่ะโอ้ยน้ำอย่างแย่เลย เฮียแม่งวิวัฒนาการได้ถึงขั้นนี้เลยเหรอ วะมันจะสุดยอดเกินไปแล้วมันไม่เอเลนโจเลยวะมาแล้วไอ้พวกมนุษย์ไอ้เฮียกูแค้นพวกมึง
You serious?
พวกมึงนี่แหละมันเป็นเพราะพวกมึง เฮียฮะ เป็นเพราะพวกมึง
What the fuck was that?
เออ เฮ้ย นี่ไง
The Scourge of the Swampland, Bayou Willie.
อุ้ยบอสมา เฮ้ยปืนเฮียอะไรอะปืน ลบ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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ๋งจัดอะ นี่ปะอ๋อภารกิจตืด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 อา อากูมากูมาบุกถึงบกแล้วไอ้เหี้ย ไอ้ไอ้พวกโง่อย่าเลย อย่าให้ชีวิตจริงมีฉลามแบบนี้เลยขอร้อง
Least. The bartender life.
นี่ไงบอกเลยว่าคนนี้อิ่มแน่กิน
Varieties of diarrheal illnesses.
โอ้นี่ไงครับ ฟันฉลามสามารถกัดและเป็นไฟฟ้า เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้นี่ไงอุ้ยอุ้ย
Shark, perhaps having gone too far with her.
อุ้ยช็อตจริง ตอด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  เวลามนุษย์กลัวนี่เขากลัวกันแบบนี้เหรอครับเนี่ยแล้วเรือมึงอย่างช้าเลย
You serious?
ไม่เร่งเครื่องหน่อยเหรอ สัตว์ อย่างเข็น ไอ้เหี้ยมึงก็ มึงกลัวกูจริงปะเนี่ย ไปกูส่งมาให้ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยจระเข้ช่วยคนมันมันเป็นไปได้เหรอวะ อะไรวะ เก็บเล็กเก็บน้อยครับผม
Until local police departments.
เหี้ยไปเลย โอ้ย
The needle-tooth nightmare,
เชี่ยเหี้ยวะเนี่ย
the Barracuda.
อย่างเบียวเลยมีคำบรรยายด้วยเหรอ กับมึงก็ไม่เท่าไหร่หรอกไก่แค่ปลาอาบรังสี โอ้ย โอ้ยเร็ว มันหลบเก่งจัด เฮ้ยเดี๋ยวกัดไม่โดนได้ยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบเก่งเกินเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้มันเก่งจังวะโอ้ยรอบนี้ผมต้องเอาจริงแล้วฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบอุ้ยขึ้นไป มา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 โอ้ย โอ้ย ตัด โอ้ยมิดบ่อยมากมิดบ่อยมากไอ้ปลาเฮียเนี่ยมัน เออ อุ้ย เดือดเดือดมากครับเดือดมากเดือดมาก หลบทีนึงปัดกัดเอ้ยเอ้ย
Barracuda.
โอ้โห
While most recognize it as the title of a classic
Yeah. Used to help my daddy around. Spent a lot of time together. He was a shark on a government experiment, got himself in a...
ไอ้เหี้ย มัน มันเศร้าจังวะ เนี่ยเรื่องมันจริงจังจังเลยอะอะไรเนี่ย
Look, uh, I ain't got time to answer questions all day.
โอ้ย มันเศร้าจริงไอ้เหี้ย ตอนแรกมาหาเยี่ยม
Just like Kyle LeBlanc.